One.
That was a big swirly do.
กับแอนิเมชันเรื่อง lightyear นะครับกำกับโดยพีท ด็อกเตอร์ และให้เสียงโดยคริส อีแวน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวครับ ก็เรียกได้ว่าตัวละครบัส lightyear เนี่ยผูกพันกับเราชาวเราที่เป็นเด็ก 80 90 กันมานานพอสมควรนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในของเล่นที่เป็นขวัญใจของตัวละครแอนดี้นะครับ คู่กับแอนิเมชันเรื่อง Toy Story ซึ่งเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกของค่าย Pixar ในสังกัดของดิสนีย์และหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันที่ได้ยินข่าวสารกันมานานจนกลายมาเป็นโปรเจกต์ หลักของ Buzz Lightyear จริงๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รอคอยมานานพอสมควรกับตัวละคร Buzz Lightyear มาทีนี้เนี่ยเราได้เห็นตัวอย่างแรกเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่า
Everyone home.
งานภาพเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหละเมียดละไมละมุนตามาก
Good luck, Captain. Roger that.
แล้วก็ใจจดใจจ่ออยากจะดูเป็นพิเศษเลย ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารู้สึกผูกพันกับ Toy Story ซึ่ง Animation Toy Story เนี่ยเราดู แล้วเนี่ยผมเองเนี่ย sensitive มากนะครับ ดูทีไรน้ำตาร่วงทุกทีครับ โดยเฉพาะภาคสุดท้ายของ Toy Story โอ้โหเล่นเอาสะอึกสะอื้นกันเลยทีเดียวเนาะทีนี้เนี่ยพอได้มารู้จักกับ Buzz Lightyear เนี่ย แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเขาเลยเรียกได้ว่าเชื่อมโยงจักรวาลของ Toy Story ได้เป็นอย่างดีนะครับ ความรู้สึกของผมที่ดูเรื่องนี้นะโอ้โห เพียงแค่เปิด
Ready as I'll ever be, Commander Hawthorne.
มาเนี่ยเกริ่นมาว่า
This is exciting. A new adventure.
ตัวละครตัวนี้มีที่มายังไงปรากฏตัวตั้งแต่ปี 1995 ที่เป็นของเล่นสุดรักสุดหวงของเด็กชายแอนดี้คู่กับ ตุ๊กตาวูดดี้คาวบอยในอำเภอนั่นเองนะครับ พอเข้ามาเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหผมอะ ประทับใจนะในฐานะที่เป็นแฟนเป็น FC Toy Story นะครับ จึงมีความแบบตื่นเต้นแล้วก็ขนลุก ตั้งแต่ซีนแรกที่ปรากฏเลย คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย ใครที่ชื่นชอบ Star Wars ใครชื่นชอบ Star Trek รวมไปถึง Interstellar รวมไปถึง ตัวละคร Lightyear เป็นต้นเนี่ย น่าจะชื่นชอบกับแอนิเมชันเรื่องนี้มากๆเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า แอนิเมชันของ Pixar โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโหมันจะมีกลิ่นของดราม่ากลิ่นของความฝัน กลิ่นของการปลุกใจ การให้ทัศนคติ มุมมองแก่คนที่ดูนะไทม์ไลน์จะแบบมาเป็นช่วงๆนะ แล้วก็จะไป peak ตอนหลังอะไรอย่างนี้ แต่กับเรื่องนี้เนี่ย ตัวผมเองชอบครึ่งเรื่องแรกมากๆเลยนะครับโอ้โหเรื่องราวพอแบบไปอยู่บน ฐานทัพในยานอวกาศบนดวงดาวดวงนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ที่ lightyear ต้องไปปฏิบัติการ test ทดสอบยานเนี่ยโหผมรู้สึกว่า มันอินมากๆกับ timeline time space ของเวลาใครที่ดู Interstellar จะรู้ดีนะครับว่าทฤษฎีของเวลาการเดินยิ่งเร็วเท่าไหร่เดินหน้าไปเท่าไหร่ มิติของเวลาบนดวงดาวกับการโคจรบนอวกาศเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงนี้โอ้โหผมค่อนข้างที่จะชอบกิมมิคนี้มากๆและพอได้เห็นความมุ่งมั่นของ lightyear เนี่ยโอ้โหยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยครับความมุ่งมั่นกับภารกิจแล้วก็เวลาที่ทุกคนรอคอยเวลาที่ผ่านไปที่สูญเสียไปที่ต้องแลกมาซึ่งภารกิจกับความสำเร็จที่ lightyear ต้องทำให้ได้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นหลักของ กฎวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ต่างๆที่มันแบบน่าตื่นเต้นแล้วก็ว้าวมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบหนังแนวไซไฟอวกาศเนี่ยดูเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกไปด้วยนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละครการให้ค่ากับปัจจุบันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ ถือว่ามีความสำคัญและก็มีความหมายมากๆซึ่ง ในหนังเรื่อง lightyear เรื่องนี้เขาเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับและที่แน่นอนเลยว่า ทุกคนจะต้องรู้สึกเหมือนกันก็คือตัวละครของซ็อกนะครับก็คือแมวตัวนี้สีส้มนะครับที่เป็น AI อัจฉริยะโอ้โหเรียกได้ว่ามีเสน่ห์กับเรื่องนี้แล้วทำให้รู้สึกว่าเห็นทีไรแล้วก็รู้สึกว่าต้องอมยิ้มตามทุกทีซึ่งผมเองนะ ก็คาดหวังนะครับว่า เขาน่าจะคิดแผนมาอย่างดีนะให้เป็นโปรเจกต์เป็นของเล่นขายจริงๆซึ่งถ้าเกิดมีออกมาผมก็ซื้อแน่นอนนะครับแล้วตัวละครแมวตัวนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นได้เยอะมากพอสมควรคือมีอะไรมุกว้าวๆมาให้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย แอนิเมชันเรื่อง lightyear เนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนนะแล้วเด็กๆดูก็น่าจะสนุกมากๆพอสมควรซึ่งถ้าเกิดผู้ใหญ่ดูเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าในมุมมองของผมนะครับความรู้สึกส่วนตัวนะพอพ้น part 2ไปพอเข้า part 3เนี่ยมันจะเริ่มแบบไอเนี่ยหนังเนื้อเรื่องมันจะเริ่มเบาขึ้นแล้วมันจะเริ่มแบบดูง่ายมากขึ้นแล้วก็เน้นผจญภัย adventure โดยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยใน part ที่1ที่2เนี่ยเนื้อหา มวลรวมของหนังของบทกับความดราม่า sensitive องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ค่อยสันทัดหนังอวกาศหรือว่าเด็กๆเนี่ยดูอาจจะแบบมีเอออื่นๆแล้วก็งงๆพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่พอมาซีนแบบ scene fight action ช่วงหลังๆพอเริ่มคลี่คลายมันก็จะแบบเบาไปเลยนะครับคือเป็นการทิ้งน้ำหนักให้ดูแล้วแบบเพื่อ adventure โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของแต่ละ part เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับความรู้สึกส่วนตัวของผมผมชอบครับแล้วก็คิดว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย มีภาคต่อแน่นอน เพราะว่ามี End Credit ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับที่เราจะได้เห็น เราก็จะได้ยินกระแสทั้งคนที่ชื่นชอบมากๆ แล้วก็แบบไม่ชอบเลย หรือว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้blah blah blah มีหมดเลยนะครับ ยิ่งไปดู Rotten Tomato ก็จะเห็นคะแนนต่างๆ จากนักวิจารณ์ แล้วก็คนดูก็จะค่อยๆเห็นนะ แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าคนที่เป็น FC ของ Toy Story ที่เราผูกพันกับตัวละคร Buzz Lightyear มาเนี่ย ผมคิดว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ใครที่เรียนมาทางด้านสาย CG Computer Graphic ก็ไม่ควรพลาดนะครับ งานภาพคือระดับ first แบบสุดๆ จริง ๆ งานบทเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าบทเนี่ย part 1 part 2เนี่ยค่อนข้างจะแน่น แล้วก็ อบอวลไปด้วยความมุ่งมั่น กลิ่นความดราม่า ความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆ ใส่เข้ามาค่อนข้างจะเยอะ และผมเองรู้สึกว่าอินกับ 2 part แรกมากๆ part ที่3เนี่ยดูแล้วเบาไปเลยพอมีตัวละครที่ปรากฏเข้ามาในแอนิเมชันเรื่องนี้หลาย ๆ ตัวเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ เข้ามาสู่ loop เดิมๆ แบบที่ดิสนีย์หรือพิกซาร์ทำก็คือ มันจะมีความ enjoy ความตลกเบาสมองเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตั้ง mindset ว่าเรื่องนี้มันเป็นแอนิเมชันนะ ซึ่งแอนิเมชันของ Pixar Disney เนี่ยเป้าหมายหลัก target เลยคือเด็กดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความมุกแบบนี้ตัวละครแบบนี้อะไรเข้ามาเนี่ยจะทำให้เด็กดูยากขึ้นหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมใช่หรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาต้องการที่จะสื่อทั้งเด็กทั้ง FC Toy Story ทั้งแบบคนที่ชอบ Buzz Lightyear มาก ๆ หรือคนที่ชอบ หนังไซไฟอวกาศอาทิเช่น Star Wars Interstellar Star Trek อะไรประมาณนี้ครับ มามัดรวมกันให้เป็นเรื่อง Lightyear เรื่องนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีชอบมากหรือชอบน้อย หรือไม่ชอบก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากนะครับ ผมชอบมากกับ lightyear เรื่องนี้นะครับ อาจจะมีไม่ชอบบางจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับ ใน part ที่ 3 อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้นะ จึงทำให้รู้สึกว่าพอทุกอย่างมันเฉลยมาแล้วมันเบา มันมีตัวละครใส่มุกนี้เข้ามาจังหวะ timing ของหนังเนี่ย มันเลยดูง่ายไปหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดมองในมุมของคนที่เขาคิดเนี่ย เขาคงอยากทำให้มันดูไม่ยากเกินไป เพื่อที่เด็กๆดูเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่าย ๆ แล้วลื่นอินไหลสนุกไปกับการผจญภัยของหนังก็เป็นได้นะครับ โอเคนะครับ กับ Lightyear เรื่องนี้กับความคาดหวังของผมที่เห็นตั้งแต่ตัวอย่างที่ 1 มา มวลรวมทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมเป็นติ่ง Lightyear นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้คะแนนในฐานะของคนที่เป็น FC ของ Buzz Lightyear และ Toy Story ฉะนั้นนะครับกับหนังเรื่องนี้แอนิเมชันเรื่อง Lightyear ที่เรารอคอยกันมานาน อยากจะเห็นเรื่องราวของเขา เพราะว่าเราเห็นเรื่องราวของเขาในการ์ตูน ที่เอามาขายเป็นของเล่นว่าเขามีนู่นนี่นั่น โอเคครับ ได้เห็นตัวละครที่เป็นผู้ร้ายตามใน Toy Story เป๊ะๆแน่นอน และผมคิดว่า ในภาคต่อไปถ้าได้ทำต่อเนี่ยเราน่าจะได้เห็นไอ้มนุษย์ต่างดาวสามตาหรือว่าอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมเข้ามาอีกแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ดู Toy Story มาตั้งแต่ภาคหนึ่งผมบอกเลยนะครับว่าอะไรที่แอบแฝงเป็น Easter egg อยู่ในหนังเนี่ยสังเกตดีๆมีเยอะมาก แล้วก็อยากจะทำให้เรารอดูภาคต่อไปได้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะกับเรื่องนี้ Lightyear เต็ม 10 ผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 8.5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับกับ Lightyear Animation ภาคแยกของ Pixar เต็ม 10 ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 8.5 เต็ม 10 ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า part ที่ 1 กับ part ที่2เนี่ยเนื้อเรื่องความดราม่าการผูกเชื่อมโยงของเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องของทฤษฎีไทม์ไลน์เวลาต่างๆ ความดราม่าความน่ารักของซอสก็จะโผล่มาในตอนนี้ แต่พอมากลางๆ part ที่2เนี่ยมันจะเริ่มแบบเบาสมองมากขึ้นนะครับ มันจะดูลื่นไหล มันจะดูง่ายแล้วก็ดูไม่ยากเหมือนกับ part 1 part 2นะ จริงๆก็ไม่ยากนะครับ part 1 part 2แต่ว่าหนังเขาไม่ได้ทำให้ภารกิจของ lightyear เนี่ยผ่านไปง่ายๆไงแต่พอมาถึง part 3เนี่ยทุกอย่างมันดู flow มากขึ้น พอเฉลยปุ๊บว่าเอ้ยไอตัวร้ายเป็นใครอะไรยังไง มันก็จะคาดเดาแอนิเมชันได้ทั้งหมดแหละ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับอาจจะเป็นแบบผู้ใหญ่ดูอาจจะเริ่มเดาได้แต่เด็กดูผมคิดว่าน่าจะสนุกมากๆแน่ๆ ผมให้ 8.5 เนี่ยโอ้โหงานภาพโคตรจะวิเศษนะฮะใช้คำว่าดีแบบ the best มากๆเลยนะครับงานภาพที่ Pixar ทำมาในครั้งนี้นี่ เอาง่ายๆ คือเขาคงความเป็น character ของการ์ตูนเอาไว้แค่ตัวละครแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเองที่เหลือคือ the best มาก แสงและเงา สกอร์ของเพลงดนตรีเรียกได้ว่า เป็น Skywalker Sound อย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบเสพงานสกอร์เพลงดนตรี track ประกอบของ Star Wars เนี่ยดูเรื่องนี้น่าจะอิ่มเอมแน่ๆนะ เพราะว่ามันได้กลิ่นความเป็นอวกาศไซไฟแบบเต็มสูบเต็มขั้นมากๆ ทีนี้เนี่ยเรื่องของไทม์ไลน์นะครับ การเวลาการย้อนอดีตอนาคตเนี่ยลองตั้งใจดูดีๆนะเพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราหลุดไปแต่นิดเดียวเนี่ยเราอาจจะงงๆนะครับกับไทม์ไลน์ต่างๆ ก็เป็นได้ โอเคครับกับ Lightyear เรื่องนี้ผมชอบครับและคิดว่าอยากดูภาคต่อจริงๆนะครับ อ่ะนี่เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมนะ ก็ใครไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงนะครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยให้คะแนนกันเท่าไหร่ ชอบไม่ชอบตรงไหน มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ของผมเนี่ย part 1 part 2ชอบมาก แต่พอมาเป็น part 3เนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยอะไรมันดูเบาๆ เบาสมองไปเยอะเลยนะครับ ก็เป็นสไตล์ของ Pixar และ Disney เขาจริงๆนะ โอเค ใครรู้สึกอะไรยังไงมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้ครับ ที่สำคัญสิ่งที่ผมพูดเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมนะครับ อย่าเอาคำพูดผมมาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีหรือสนุกไม่สนุกอย่างไร ควรไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสความรู้สึกด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับ สุดท้ายขอให้มีความสุขกับการดู lightyear ครับ เป็นหนังที่ดูและเคี้ยวป๊อปคอร์น ได้แบบเพลิดเพลินจริงๆ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ